สวัสดีค่ะต่ายศรีสุดาค่ะ
สวัสดีครับ ผมหนุ่ยพงศ์สุขรันพึกษ์นะครับ
ไม่มีเทคโนโลยีเนี่ยเดี๋ยวนี้อาจจะหลงทางได้ค่ะ
สำคัญสิครับ ไม่มีแล้วจะสื่อสารกับใครได้แล้วครับ เอามือโทรฮัลโหลเป็นยังไง มันไม่ไปสิฮะ มันก็ต้องใช้สมาร์ทโฟน เรื่องนี้มันเป็น commodity ไปแล้ว คือมันเป็นเรื่องปกติธรรมดา
โทรศัพท์มือถือค่ะ
นี่แหละฮะ มีมือไว้ทำไมก็ต้องถือมันสิครับ
ขับรถกลับไปเอาค่ะ
ก็เลี้ยวกลับไปเอาสิครับแหมถามได้ ลืมกางเกงในยังไปต่อได้ ลืมตังยังไปยืมเพื่อนข้างหน้าได้ แต่ลืมมือถือต้องเลี้ยวรถกลับแน่นอนครับ
โอ้ย โอ้โห แอป TikTok TikTok มีอยู่ในเครื่องของคุณ Sanook .com ค่ะโอ้
ลิลูน่าเพิ่งไปสัมภาษณ์เขามา
โอ้ย สี่จุดศูนย์ เหรอ ต้องรู้ว่าเวลาไม่มีเงินในกระเป๋าสตางค์เนี่ย มือถือช่วยคุณได้ยังไงบ้าง
ต้องรู้ระดับเดียวกับอ่ะอ่ะไทยแลนด์จะต้องเป็นอะไรนะอ่ะ สี่จุดศูนย์ นั่นไม่รู้เดี๋ยวก็ทุ่มในโพเดียมนั่นแหละ
คนในวงการที่คุณชื่นชม ท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์ค่ะ
ไมเคิลแจ็กสันสิครับอ้าวเดี๋ยวจะจัดเพลงไว้ในจู๊กด้วยนะอย่าลืมไปฟังไมเคิลเนี่ยเป็นคนที่เล็งเห็นอนาคตเสมอมิวสิกวิดีโอก็มี It's Back It's White Morphing เปลี่ยนหน้าตั้งแต่ยุค หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง คอนเสิร์ตก็ถ่ายด้วย Full เอช ดี โถยุคนั้นยังถ่ายวิดีโอ สี่แปดศูนย์ อยู่เลย
ถ้าพูดถึงเรื่องไฮเทคนะคะ ก็ต้องนี่เลย Sanook Hitech ค่ะ เอ้ย ทำไมมันไม่ขึ้นวะ
ผมอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกแล้วฮะเพื่อจะบอกว่า Sanook Hitech เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ Powered by เว็บแบไต๋แล้วจ้า เข้าด้วยนะ